ป้าเกดกำลังทำอะไร
ย่างปลาจ้า
โอ้ มื้อนี้สิย่างปลา
มื้อนี้ย่างปลาให้เจ้านายเด้มื้อนี้
โอ้
เจ้านายสิกินปลาเด้มื้อนี้ พี่น้องเอ๋ย มากินนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาพักหาดทรายทองก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มีบริการประทับใจ ยากันยุงก็จุดให้
จุดให้
พัดลมก็ไปเปิดให้ บ่ต้องเฮ็ดหยังพี่น้อง ป้าจัดการให้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาเผา
ปลาเผา อุ้ย แมงวัน แมงวัน
นี่แหละเนาะ
แด้พี่น้อง อุ้ย
อันนี้คือป้าเกดไปจับในนามาแม่นบ่
ว้าย ไปจับเอาแล้วเนาะ บ่ซื้อเด้
โอ้ บ่ซื้อปลากินเนาะ
โอ้ย ไปหว่านแหเอาพุ้นแหละ บ่ซื้อเด้พี่น้อง สิเฮ็ดหยัง ปลาบ่อึดบ่อยาก อยู่น้ำโขงคัก
ๆ ป้า แต่ว่าข่อยจื่อได้ว่าปลาตัวนี้มันนั่นของเจ้านั่นนะ อยู่ในตลาด
ตลาด <laughs> ป้าไปหว่านแหเอาอยู่ตลาดบางนั้น นี่พี่น้องเอ้ย เคล็ดลับ เคล็ดลับย่างปลา ยัดไส้นี่ต้องมีใบเตยกับตะไคร้เด้อพี่น้อง
เป็นหยังคือต้องมีใบเตยกับตะไคร้
มันจั่งหอม มันสิดับกลิ่นคาว หอม มันสิแซ่บ ใส่เกลือโอบไว้หลายๆ